เติมนอกกันเทศหน่อย คนที่ เมื่อคืนนี้พูดแล้วนะ คนที่กตัญญูเนี่ย ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ไม่ทำลายศาสนา ไม่ทำลายวัดวาอาราม คนที่กตัญญูเนี่ย ก็จะไม่ตายโดยอุบัติเหตุ จะไม่ตายด้วยวาตภัยอุทุกภัย จะไม่ตายด้วยอุบัติเหตุ จะไม่ตายไม่ดี กตัญญูเนี่ยอย่างที่เมื่อคืนคุยแล้วว่า พระสุวรรณสามเนี่ยใครฆ่าไม่ตายเทวดารักษา ขอให้บอกลูกหลานว่า อยากตายดี อย่าเถียงพ่อเถียงแม่จงดูแลพ่อแม่ให้ดี จงกตัญญู คนไหนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ย จะตายไม่ดี ทุกคนเลย พระสารีบุตรเป็นยอดกตัญญู เวลาจะตายลาพระพุทธเจ้า บอกให้น้อง7 คนเนี่ย บวชให้หมดเพราะสมบัติเนี่ยเราเหลือกินแล้วเรารวยแล้วไปดูแลก็ไม่หวัดไม่ไหว ชวนน้องบวชหมด7 คน แต่แม่เนี่ยเป็นวิชาทิฏฐิเชื่อว่าพระพรหมสร้างโลก แต่เรารู้ว่าโลกเนี่ยใครสร้างไม่ได้หรอกมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ แต่แม่เราไม่รู้ก็ตัวเองก็เลยไปโปรดแม่ไปนอน ไปขอเฝ้าเรือนที่ตัวเองเคยเกิด แม่ ลูกจะมาพัก พออายุ ครบ80แม่ก็คิดว่าลูกเนี่ยจะ มาอยู่บ้านจะมาสึก พอป่วยนี้เทวดาลงมาเลยในคนกตัญญู วันแรกเทวดาลงมา จตุโลกบาลลงมาสว่างหมดในห้องเที่ยงคืน เทวดาก็จะมายามคนหลับแล้ว แม่เขาเป็นคนแก่นอนไม่หลับเลย ถามว่าลูก เมื่อตอนเที่ยงคืนเนี่ยทำไมห้องลูกสว่างเหลือเกิน ใครมาหาลูกหรือสมัยก่อนไม่มีไฟอ่ะ มีแต่ไฟ น้ำมันที่ก็จุดเป็นน้ำมันมัตตาร์ดน้ำมันเชื้อเพลิง บอกเมื่อคืนนี้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มาเยี่ยมลูกโอ้ ท้าวจตุโลกบาลทั้ง